ไป ได้มาแล้วค่ะ ผู้โชคดีที่ได้รับทองคำเส้นที่10ได้แก่ คุณสุริวรรณ สีต้นโพค่ะคุณสุริวรรณ สีต้นโพนะคะเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาค่ะ สวัสดีค่ะโทรจากบ้านชายนันท์ค่ะคุณสุริวรรณหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ
คุณสุริวรรณคะมาใช้บริการที่บ้านชายนันท์บ่อยไหมคะ
อะไรนะคะ
มาใช้บริการที่บ้านชายนันท์บ่อยหรือเปล่าคะ
อ่า ไอ้บ่อยอยู่นะคะ
บ่อยอยู่ใช่ไหมคะได้ ลุ้นรางวัลอะไรไว้หรือเปล่าคะ
ได้ลุ้นอยู่ค่ะ
มีการหย่อนคูปองไปทั้งหมดกี่ใบคะ
ประมาณ หนูไปพร้อมครอบครัวค่ะประมาณ5 ใบ
5 ใบนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณสุริวรรณได้เป็นผู้โชคดีรับทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงค่ะ
รับอะไรนะคะ
รับทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงค่ะ สวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้โชคดีค่ะที่ได้รับรางวัลเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงเส้นที่10ในวันนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นเส้นสุดท้ายค่ะในงานชายนันแฟร์ 2023 9 ปีทองนั่นเองนะคะและในตอนนี้ค่ะเฌอแตมอยู่กับคุณสุริวรรณ สีตันโพนั่นเองค่ะ ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะเรามาใช้บริการที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยอยู่ค่ะแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นพ่อแม่ที่มาบ่อยค่ะหนูก็จะมาแบบช่วงวันหยุดทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงได้พาท่านมาดูมาเอามาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเครู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราเป็นผู้โชคดีในวันนี้ค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะไม่คิดว่าจะได้แต่ว่าอันนี้จริงก็อยากได้มอไซค์แต่ว่าได้ทองก็ดีแล้วค่ะหนูเพราะว่าหนูก็อยากได้เหมือนกันขอแค่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะจริงๆแล้วอ่ะมอไซค์อะค่ะยังไม่ออกนะคะแต่ว่าคูปองเราก็ยังอยู่ในนั้นอยู่ดีไม่ดีเราอาจจะได้เป็นผู้โชคดีในการลุ้นรับมอไซค์
ค่ะ อ๋อ
Honda Wave คันนี้ด้วยนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแต่อยากให้คุณสุริวัลนะคะบอกถึงการใช้บริการที่นี่ว่ามีการใช้บริการบ่อยแล้วก็มีการบริการเป็นยังไงบ้างคะ
พนักงานเป็นกันเองนะคะแล้วก็บริการดีมากค่ะลูกค้า
ค่ะ
บางทีก็แบบไปส่งของให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบอยู่เหมือนกันก็เลยมาใช้บริการที่นี่บ่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากให้เชิญชวนค่ะพ่อแม่พี่น้องให้เข้ามาใช้บริการที่นี่ด้วยค่ะ
ท่านใดสนใจอุปกรณ์เกี่ยวกับทำบ้านทำอะไรอย่างนี้นะคะก็มาซื้อของที่ชายนันสาขาบรบือได้นะคะ
โอเคค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะคุณสุริวัลนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็เป็นอะไรนะเป็นแบบการเชิญชวนให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามา
ค่ะ
ในร้านของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเย้ ขอบคุณค่ะ